ข่าวแรกนะครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เขาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับเขามีการทำ MOU ร่วมกันเพื่อที่จะทำสถานที่ตรงนั้นเป็นที่พักคอยรวมไปถึงมีเตียงสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยรัตน์ ปานีครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับเขาได้มีการทำการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU การจัดตั้งศูนย์พักคอยและการจัดตั้งโรงพยาบาล Community Isolation เพื่อที่จะรองรับประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์กลับภูมิลำเนาทั้งที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับและก็เดินทางมาจากทั่วประเทศเลยให้มีสถานที่กักตัวสังเกตอาการรวมไปถึงตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วก็ได้รับการรักษาโดยจะใช้อาคารพักคอยตรงนี้นะครับเป็นอาคารพักคอยนักศึกษาชายหลังใหม่จำนวน 2 อาคารรวมแล้ว 104 ห้อง แล้วก็อาคารศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ศูนย์ย่านมันทรีตำบลย่านมันทรีนะครับอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดหรือว่าสบค ขณะนี้นะครับศูนย์พักคอยแห่งนี้เนี่ยพร้อมรับชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่จะเดินทางกลับมารักษาตัวอย่างภูมิลำเนาของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่ใดก็ตามค่ะหากต้องการจะเดินทางกลับบ้านนะคะสามารถติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือฮอตไลน์สายด่วนนะคะหมายเลข1131ค่ะ
จำเอาไว้เลยนะครับหมายเลขนี้ 1131 ใครที่เดินทางกลับมาเพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ในภูมิลำเนาอาจจะต้องไปมีการคัดกรองอาจจะต้องไปอยู่ในสถานที่กักกันหรือว่าเขาเรียกว่าจุดพักคอยกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตอาการนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆศูนย์ราชการที่เขามีการอำนวยความสะดวกแล้วก็อนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่เพื่อที่จะเป็นแหล่งรองรับนะครับผู้ป่วยโควิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
-19 เพราะฉะนั้นแล้วก็เบาอกเบาใจกันไปป่อนหนึ่งใครที่ตอนนี้รักษาตัวต้องมีกำลังใจนะที่จะก้าวต่อไป
ใช่ค่ะ